7. สาวกสูตร ว่าด้วยพระสาวก 130 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุจำนวนมากได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปแล้ว มากเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย กัปทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปแล้วมากนักหนา มิใช่เรื่องง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้ร้อยกัป เท่านี้พันกัป หรือว่าเท่านี้แสนกัป พระองค์อาจอุปมาได้ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ อาจอุปมาได้ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนสาวกสี่รูปในพระธรรมวินัยนี้ มีชีวิตอยู่100 ปี หากเธอเหล่านั้นพึงระลึกย้อนหลังไปได้วันละแสนกัป กับที่เธอเหล่านั้นระลึกไปไม่ถึงยังมีอยู่ ต่อมาสาวกสี่รูปมีอายุ100 ปี มีชีวิตอยู่100 ปี พึงมรณภาพไปทุก100 ปี กับที่ผ่านพ้นไปแล้วมากนักหนาอย่างนี้ มิใช่เรื่องง่ายที่จะนับกับเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้ร้อยกัป เท่านี้พันกัป หรือเท่านี้แสนกัป ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสงสารนี้มีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้ ควรเพื่อหลุดพ้น สาวกสูตรที่7จบ